มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ในรายการของเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะนะคะข่าวแรกของวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมพรรษาครบ 84 พรรษาค่ะทางศูนย์หนังสือจุฬาร่วมกับวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกและมูลนิธิพระดาบสนะคะมีการจัดกิจกรรม 84 พรรษาผ้าป่า 9 วัดใส่บาตรหนังสือค่ะเพื่อร่วมเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะขอเชิญชวนประชาชนคนไทยร่วมกิจกรรมฟังการสนทนาธรรมธรรมะจากคำพ่อสอนวิทยากรก็คือพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกค่ะคุณแทนคุณจิตอิสระผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอาสาสมัครธรรมาดาคุณณัฐีโกศลพิสิทธิ์พิธีกรและก็ผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการเรียกว่าทอดผ้าป่าหนังสือ 9 วัดนะคะเป็นการร่วมทำบุญมอบหนังสือเข้าห้องสมุดวัดในส่วนภูมิภาคใส่บาตรหนังสือพระภิกษุ 84 รูปค่ะและก็ร่วมทำบุญถวายปัจจัยให้พระภิกษุนักการศึกษาได้เลือกหนังสือตามอัธยาศัยถูกใจผู้รับในวันอังคารที่ 23 สิงหาคม 2554 นะคะตั้งแต่เวลา 13:30 น.ถึง 15:30 น.ค่ะณศูนย์หนังสือจุฬาจัตุรัสจามจุรีชั้น 4 อาคารจัตุรัสจามจุรีนะคะก็อยู่ที่3แยกย่านจุฬานั่นเองค่ะสำหรับผู้ที่มีความประสงค์ต้องการร่วมทำบุญในกิจกรรมทอดผ้าป่าและใส่บาตรหนังสือนะคะก็ทำได้โดยทำบุญณศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกสาขาค่ะและโอนเงินเข้าบัญชีศูนย์หนังสือจุฬาก็ได้นะคะเป็นการทำบุญโดยให้การศึกษากับพระภิกษุสงฆ์ได้ไปอ่านกันแล้วก็จะได้มาช่วยสังคมด้วยค่ะ
อืม อืม